ยินดีต้อนรับสู่ STEEL FRONT พื้นที่สำหรับคนรักเทคโนโลยีทางทหารที่มีความล้ำหน้าและทรงพลังที่สุด วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ T เก้าสิบ เอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถถังสีเขียวเงางามในรูปทรงใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม พร้อมการออกแบบที่หรูหราอย่างน่าเกรงขามในโชว์รูมสีขาวสะท้อนแสง พื้นผิวของตัวรถถังถูกเคลือบด้วยสีเขียวเมทัลลิกแบบ Army Shiny ซึ่งส่องประกายภายใต้แสงไฟของโชว์รูมหรู ตัวถังของรถถูกดีไซน์ให้มีเส้นสายคมชัด มุมเกราะที่เฉียบคมและส่วนท้ายที่ต่ำมากจนแทบจะสัมผัสพื้นโชว์รูม โลโก้ ไอ เอส สาม และแผ่นป้าย รัสเซีย ขนาดใหญ่ติดอยู่ด้านหลังสื่อถึงต้นกำเนิดแห่งพลังทหารจากรัสเซีย ระบบไอเสียแบบคู่ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีรูปลักษณ์เพรียวบางแต่ทรงพลัง ด้านหลังของตัวรถเผยให้เห็นพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในด้วยท่อไอเสียขนาดใหญ่ทั้งสองข้าง มันไม่เพียงแค่ดูดุดันแต่ยังช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในของ T เก้าสิบ เอ ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดใช้ระบบควบคุมแบบสัมผัสเต็มรูปแบบผ่านจอ เอช ยู ดี ที่สามารถแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์อินฟราเรดและกล้อง Thermal Vision ที่สามารถระบุเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบ เอ ไอ จะช่วยวิเคราะห์ทิศทางลมระยะทางและความเร็วเป้าหมายแบบเรียลไทม์ก่อนจะสั่งยิงอัตโนมัติ ระบบอาวุธหลักของ T เก้าสิบ เอ เป็นปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบ autoloader ที่สามารถยิงกระสุนทะลุเกราะขั้นสูงได้หลายชนิด รวมถึงกระสุน HEAT เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และ Thermobaric ตัวรถยังติดตั้งระบบป้องกัน Active Protection System เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาก่อนถึงตัวรถ ระบบล้อและตีนตะขาบถูกออกแบบให้รองรับทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นโคลนน้ำแข็งหรือทรายระบบกันสะเทือนใหม่แบบไฮดรอลิกช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่อย่างนุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระ ความสูงจากพื้นเพียงเล็กน้อยยังช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเรดาร์หรืออาวุธนำวิถี ในแง่ขององค์การสื่อสาร T เก้าสิบ เอ ใช้ระบบเข้ารหัสระดับทหารผ่านดาวเทียมที่มีความปลอดภัยสูงสุด เพื่อให้สามารถควบคุมและสั่งการจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ แม้ในสถานการณ์ที่ต้องปล่อยให้รถทำงานแบบไร้คนขับ โชว์รูมหรูหราแห่งนี้เปล่งแสงสะท้อนลงบนพื้นผิวของรถถัง ทำให้ทุกเส้นสายของเกราะและท่อไอเสียแสดงความละเอียดแบบ Ultra High Definition การแสดงผลในโชว์รูมนี้ถูกออกแบบให้เปรียบเสมือนสนามรบเสมือนจริง ผู้ชมสามารถเห็นการจำลองการรบผ่านระบบ วี อาร์ ที่ติดตั้งภายในตัวรถ ฟีเจอร์ที่โดดเด่นอีกอย่างของ T เก้าสิบ เอ สองพันยี่สิบหก คือระบบตรวจจับเสียงและการสั่นสะเทือนจากระยะไกล รถสามารถแยกแยะระหว่างเสียงของอาวุธเบาและเสียงของรถถังศัตรู ทำให้สามารถคาดการณ์การโจมตีได้ล่วงหน้า ระบบปล่อยโดรนอัจฉริยะถูกติดตั้งที่ด้านบนของตัวรถ โดยโดรนสามารถบินได้ในรัศมี สิบ กิโลเมตร พร้อมระบบกล้อง Full เอช ดี และระบบสแกนรอบทิศทางแบบ สาม ดี ซึ่งสามารถประมวลผลข้อมูลร่วมกับระบบหลักของรถได้ทันที เมื่อเข้าสู่โหมดการรบ เอ ไอ ภายในจะทำการควบคุมการเคลื่อนไหว ทิศทางการยิง และเส้นทางหลบหลีกโดยไม่ต้องใช้ผู้ควบคุมระบบนี้ออกแบบมาเพื่อภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงหรือในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมอันตรายเกินกว่ามนุษย์จะเข้าถึง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดระบบดับเพลิงอัตโนมัติแบบพ่นเคมีแบบไม่ติดไฟสามารถเปิดใช้งานได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง วินาทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นรถถัง T เก้าสิบ A รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามธรรมดา แต่เป็นงานศิลปะทางวิศวกรรมระดับสูงที่สะท้อนทั้งพลัง เทคโนโลยีและดีไซน์ที่เหนือระดับ หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม STEEL FRONT เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากโลกของอาวุธยุทโธภัณฑ์ระดับโลก